อั๋นอนาวินพิมพ์นอก ซ้ายไฮสปีดแห่งเมืองสิงห์ลาดกระบัง เชื่อกันว่าทุกคนต้องมีไอดอลเป็นของตัวเอง และยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต พร้อมกับแอบฝันไว้ว่าสักวันหนึ่ง จะพัฒนาฝีเท้าก้าวขึ้นไปวาดลวดลายบนฟลอร์หญ้า ดังดาวเตะในดวงใจให้จงได้ เช่นเดียวกับไอ้หนูยอดนักเตะฝีเท้าดีจากเมืองสมุทรปราการ โดยเขามีชื่อนักเตะอย่าง เอ็ม อนาวินจูจีน ปิง จอมพริ้วของทีมบางกอกกล๊าส เอฟซี เป็นไอดอล แถมยังคลั่งไคล้ถึงขนาดเปลี่ยนชื่อตามดาวเตะรายนี้กันเลยทีเดียว อย่ารอช้ามาทำความรู้จักกับเขาได้เลย อั๋นอนาวินพิมพ์นอก หรือชื่อเดิมว่าอาจรพิมพ์นอก ซึ่งอย่างที่เกริ่นไว้เบื้องต้นว่าเขามีความชื่นชอบเอ็ม อนาวินจูจีน ชนิดขึ้นสมอง ทำให้เจ้าตัวถึงกับขอร้องผู้ปกครอง ไปเปลี่ยนชื่อให้มีความใกล้เคียงกับไอดอลซุปเปอร์สตาร์ในดวงใจมากที่สุด ชีวิตในวัยเด็กของอั๋นเริ่มต้นเดินทางเข้าสู่เส้นทางลูกหนังครั้งแรกด้วยวัยสิบปี โดยได้รับการสนับสนุนของคุณพ่อทวี คุณแม่สุภาพรพิมพ์นอกเป็นอย่างดี ซึ่งขณะนั้นศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ที่โรงเรียนวัดหนามแดง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยเริ่มจากตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟ หลังจาก เริ่มฉายแววแห่งความเป็นอัจฉริยะลูกหนัง คุณพ่อทวีพิมพ์นอก ก็ไม่รอช้า จัดการพาเจ้าตัวไปร่วมคัดฝีเท้ากับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี แล้วก็ไม่ผิดหวัง เมื่ออั๋นสามารถโชว์สเต็ปแข้งได้อย่างน่าทึ่ง ยากที่โค้ชโรงเรียนกีฬาอย่างเมืองน้ำเค็มจะปฏิเสธได้ แต่น่าเสียดายที่เวลาต่อมา โรงเรียนกีฬาชลบุรีได้ประกาศยุติบทบาททางด้านกีฬาลูกหนังลง ทำให้อั๋นจำต้องหาสถาบันลูกหนังแห่งใหม่ โดยช่วงเวลาดังกล่าว ได้ยิน เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าโรงเรียนเพนสมิธกำลังเปิดประตูต้อนรับแข้งเจ๋งรวมเป็นสมาชิก ไอ้หนูดาวรุ่งจากเมืองปากน้ำ ไม่รอช้า คว้ากระเป๋ามาร่วมทดสอบฝีเท้ายังสถาบันแห่งนี้ทันที ช่วงนั้นผมยอมรับว่าได้ยินชื่อเสียงของโรงเรียนเพนสมิธเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นสถาบันที่คว้าแชมป์ได้บ่อยครั้ง ซึ่งผมเองกำลังมองหาความท้าทายอยู่พอดี จึงไม่ลังเลที่จะย้ายมาร่วมสานต่อความสำเร็จกับสถาบันแห่งนี้ ดาวรุ่งจอมทักษะย้อนอดีตให้ฟัง ภายใต้ชายคาของโรงเรียนเพนสมิธ อั๋นได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาลูกหนัง โค้ชจิ๋วสมพรแดงเจริญ กุนซือยอดนักปั้นชั้นเซียน ซึ่งถือเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือในการสร้างเด็กเยาวชน จนเป็นที่ลือเลื่อง และอั๋นก็ได้เรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังอย่างเต็มเปี่ยม กระทั่งพัฒนาศักยภาพ ฝีเท้าได้อย่างต่อเนื่อง และไม่มีท่าทีว่าจะหยุดง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีโค้ชตูน จารุทัศน์จันเด่นดวง และโค้ชอาร์ม ธนาครปราณี สองโค้ชหนุ่มไฟแรงที่คอยช่วยแต่งเติมศาสตร์ลูกหนังได้ให้อย่างใกล้ชิด ซึ่งโค้ชจิ๋วสมพรแดงเจริญ ได้กล่าวถึงศิษย์รักผู้นี้ด้วยว่า ผมได้เห็นเขาครั้งแรก ก็รู้ได้ทันทีว่าเด็กคนนี้คือดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลแน่นอน โดยประโยชน์ของเขาก็คือการเล่นได้สารพัดตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นปีกซ้าย แบ็กซ้าย กองกลาง หรือตำแหน่งอื่นๆ ซึ่งเป็นเด็กที่มีเซนส์ในการเล่นบอลที่ยอดเยี่ยมเหนือกว่าดาวรุ่งทั่วไป หากไม่หยุดที่จะพัฒนาฝีเท้าต่อไป ด้วยความมุ่งหวัง เชื่อเหลือเกินว่าโอกาสในการติดทีมชาติไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันอย่างแน่นอน ปัจจุบันอั๋นได้ย้ายตามทีมงานสตาฟของโค้ชจิ๋วสมพรแดงเจริญมาร่วมล่าฝันกับสิงห์ลาดกระบัง โค้ชพิทยพยัต โดยขณะนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งทั้งหมดมีเป้าหมายเดียวกัน คือหวังปลุกยักษ์กลับให้ตื่นจากภวังค์เพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้ง ขอขอบคุณหนังสือฟุตบอลรายสยามรายสัปดาห์
ลุยมันเข้าไปไม่มีอะไรต้องหวั่นนี้จะเป็นวันที่เราได้เฮด้วยกันทุกนาที ไม่มีคำว่าท้อ เราคือพลังทะลุทะลวงทุกอย่างเราทีมเดียวกันในหัวใจเราไม่ต่างเราจะอยู่ อยู่ด้วยกันเสมอ ต่อให้ต้องเหนื่อยหรือต้องล้มสักเท่าไรแต่ว่าพวกเราไม่หวั่นไหวสู้ตายไม่หมดเวลาเราจะสู้ด้วยใจไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเราคือเลือดบีจี เราคือใครพวกเราคือชาวบีจีและแต่แก้วไม่มีวันถอยสู้ตายสู้สู้เราคือบางกอกกลาสเชียร์บางกอกกลาส เอฟ ซี บี จี โก บี จี โกพวกเราลุยเลย บี จี ท้าไปถึงเท้าส่งไปถึงใจทุกใจไม่มีทีมใดทีมไหนที่เป็นเหมือนเราไม่เคยกลัว ไม่มีคำว่าถอย คือความภูมิใจที่เราสู้ไปด้วยกันชิงเอารางวัลความฝันมาเป็นของเราทุกนาที เราไม่เคยหมดหวัง ต่อให้ต้องเหนื่อยหรือต้องล้มสักเท่าไรแต่ว่าพวกเราไม่หวั่นไหวสู้ตายไม่หมดเวลาเราจะสู้ด้วยใจไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเราคือเลือดบีจี เราคือใครพวกเราคือชาวบีจีและแต่แก้วไม่มีวันถอยสู้ตายสู้สู้เราคือบางกอกกลาสเชียร์บางกอกกลาส เอฟ ซี บี จี โก บี จี โกพวกเราลุยเลย บี จี รู้ไหมเราคือใครพวกเราคือชาวบีจีและแต่แก้วไม่มีวันถอยสู้ตายสู้สู้เราคือบางกอกกลาสเชียร์บางกอกกลาส เอฟ ซี บี จี โก บี จี โกพวกเราลุยเลย บี จี เพราะว่าเราคือเลือดบีจี เราคือใครพวกเราคือชาวบีจีและแต่แก้วไม่มีวันถอยสู้ตายสู้สู้เราคือบางกอกกลาสเชียร์บางกอกกลาส เอฟ ซี บี จี โก บี จี โกพวกเราลุยเลย บี จี รู้ไหมเราคือใครพวกเราคือชาวบีจีและแต่แก้วไม่มีวันถอยสู้ตายสู้สู้เราคือบางกอกกลาสเชียร์บางกอกกลาส เอฟ ซี บี จี โก บี จี โกพวกเราลุยเลย บี จี โก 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 โก